ก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวกันต่อนะคะแหม่มจะมาแนะนำที่พักนี้นะ เป็นห้องจาก Airbnb ค่ะ เราจองมาคืนหนึ่งอ่ะ 3,600 บาท นอน 4 คนหารกันก็คนละ 900 บาทค่ะ เป็นที่พักที่ถือว่าโอเคเลยนะ คุ้มค่ากับราคานะคะ เจ้าของน่ารัก ตอนที่มายังเช็คอินไม่ได้ เขาก็ให้เราฝากกระเป๋าก่อน แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราต้องเช็คเอาท์แล้วค่ะ แล้วก็จะต้องออกไปเที่ยวต่อ แต่เขาก็ให้เราฝากกระเป๋าอีก การเดินทางนะคะ ลงรถไฟฟ้าสถานีกวางอันทางออกที่ 3 แล้วก็เดินมาแต่มันเดินค่อนข้างไกลนิดนึง แนะนำว่าให้นั่งแท็กซี่ดีกว่า ถ้ามาเที่ยวปูซานน่ะ แล้วมากับเพื่อนๆหลายคนนะนั่งแท็กซี่ไปเลยค่ะ หารกันก็ไม่ได้แพงมากนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชองซาโป station นะคะ จะนั่งรถไฟจิ๋วไปลงที่สถานีมีโพค่ะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เรานั่งอยู่ข้างใน Sky Capsule แล้วนะคะ ค่าขึ้นนั้นเนี่ยมากัน 4 คนค่ะ 44,000 วอนหารกันก็คนละ 11,000 วอน ตู้หนึ่งเนี่ยจะนั่งได้สูงสุด 4 คนค่ะ ไปแล้วนะ ไปชมวิวด้วยกันค่ะ ไปแล้ว น้องจะไปช้าๆนะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนที่ซื้อตั๋วเนาะเราไม่ได้จองมานะคะ walk in เลยแล้วก็โชคดีค่ะ มีรอบพอดีก็คือได้ขึ้นเลย 2 ครั้งแล้วนะที่แบบมาแบบ walk in อ่ะ จริงๆอ่ะแนะนำให้ลองมาที่สถานีชองซาโปค่ะ คนจะน้อยกว่าสถานีมีโพ ระหว่างทางอ่ะจะได้เห็นวิวทะเลค่ะ เห็นทะเลแบบนี้ วิวสวยมาก มาปูซานต้องได้นั่ง Sky Capsule นะคะ 30 นาทีมีค่ามากค่ะ ลูกเป็นพัน พอเรามาลงที่สถานีมีโพอ่ะ เราก็สามารถเดินไปเล่นที่ชายหาดแฮอุนแดได้ค่ะ อยู่ไม่ไกลกันมาก ตรงนี้เป็นหาดแฮอุนแดนะ เนี่ย เดินมาแค่แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ถามว่าร้อนไหม ฉันตอบเลยว่ามาก แดดแรงมากแม่ ร้านอาหารของกินเต็มเลย มากินข้าวร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาที่นั่งข้างบนกันค่ะ แล้วก็สั่งอาหารมาเนาะ กินกิมจิรออาหารค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ มาดูกันว่าสั่งอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นซุปซุนแดนะคะ ก็จะมีเนี่ยไส้กรอกเลือด แล้วก็มีเป็นหมูค่ะ อร่อยค่ะ เป็นน้ำซุปแบบธรรมชาติเลย ดีมาก พอเอาข้าวใส่ลงไปก็จะเป็นเหมือนข้าวต้มแบบนี้เลย น่ากินมาก ส่วนเมนูนี้เป็นหมูต้ม โฮซัมหมูต้ม น้ำซุปเขาดีอ่ะ จะแบบเบาๆ ไม่เค็มมาก ไม่หวานมาก เซตที่2ก็มาค่ะ อร่อยจัดหมูนุ่ม อร่อยไหม หมูสามชั้นเน้นๆ เป็นร้านเดียวที่มาได้ตามรีวิว มาตามรีวิวคนอื่นเขา บางร้านก็หาไม่เจอค่ะ ปิดกิจการไปแล้ว แต่ว่าร้านนี้เจอค่ะ ยังเจออยู่ ร้านเขาใหญ่ไม่น่าปิดง่ายๆ แต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามหาดแฮอุนแด สังเกตชื่อถนนก็ได้ Gunam น่าจะชื่อ Gunam นะคะ GUNAM เป็นร้านใหญ่นะคะ มี3ชั้น คนเยอะมาก ช่วงเที่ยงๆคือคนเยอะค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวปูซานก็ลองมาชิมดูนะ วิธีเดินทางมาร้าน Miryang Sundae-dwaeji-gukbap นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีแฮอุนแดนะคะ แล้วออกทางออกที่ 5 ค่ะ ทางออกนี่ ทางออกที่ 5 เสร็จแล้วก็เดินตรงไปเลย ทางโน้น ร้านจะอยู่ขวามือ ตอนนี้กำลังจะไปนั่ง KTX นะคะ กลับไปที่โซลค่ะ บีบิมแนงเมียนค่ะ ของโปรด วิธีกินก็คือใส่น้ำส้มสายชูลงไป แล้วก็มัสตาร์ดค่ะ มัสตาร์ด เส้นอันนี้จะต้องตัดก่อนกินนะคะ ตัดแบบนี้ เพราะว่ามันยาว ตัด ตัด 9,500 วอนค่ะ มันคือรสชาติที่ถูกต้อง เส้นโคตรดีอ่ะ สู้ชีวิตกันมากแม่ แหม่มเห็นมีที่นั่งที่แบบหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ด้วยอ่ะ มันอยู่ตรงเลขที่นั่ง 8AB แล้วก็ 9AB ฝั่งนี้ก็จะเป็น 8CD แล้วก็ 9CD แต่ไม่รู้ว่าทุกขบวนอ่ะ จะตรงกับเลขที่นั่งนี้ไหม ส่วนที่นั่งอื่นก็จะแบบธรรมดาแบบเนี้ยค่ะ หันหน้าไปข้างหน้า ไม่ได้แบบหันหน้าเข้าหากัน แหม่มขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะนั่ง KTX กลับไปที่กรุงโซลค่ะ จะพักแถวแถวฮงแดนะคะ ย่านยอนนัมดงค่ะ เป็นที่พักที่จองจาก Airbnb แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าห้องอ่ะจะเป็นยังไง ถ้าดูจากรูปแล้วก็โอเคค่ะ เดินจากสถานีฮงอิกประมาณ 350 เมตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เรากลับมาที่กรุงโซลแล้วนะคะ แล้วก็ถึงย่านยอนนัมดงแล้ว แต่ว่าหาที่พักที่เราจองจาก Airbnb ไม่เจอค่ะ ทิ้งกระเป๋ากันหมดแล้วจ้า เจ้าของกระเป๋าไปไหน ทุกคนก็กระจัดกระจายค่ะ และแยกตัวกันไปหา Finally.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me.